อีซอยเซ็นทรัลนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ ออกมาเดิน ช่วง ค่ำนะคะ มาหาซื้อ ทางนี้ก็ไป เขาเรียกอะไรสถานีตำรวจนะคะ ตรงนั้นป้ายเขียวๆแล้วก็ มีโรงหนัง แล้วก็ออกไปทางด้านหลังได้ค่ะ อันนี้เขาก็รอรถไฟกันนะคะทุกคน มีลิฟต์ เป็นประตูเลื่อนแล้วก็ ก็ดีค่ะ เราจะเข้าตรงนั้นก็ได้นะคะ แต่ว่ากดออกประตูนี้ก็ได้ประตูเล็ก Det er ligesom mig. Det er ikke åbent, når jeg kommer. เฮ้ย ดอกไม้ รถไฟมา นี่นะคะ อีซอยนี่เป็นสถานีใหญ่นะคะทุกคน ไม่ว่าสายเร็วหรือสายช้าก็ต้องจอดที่อีซอยนะคะ ที่ตรงนี้ เขาเรียกอีซอย เนี่ยตึกเนี่ยห้องไม่รู้ว่ากี่ห้องนอน หมื่นกว่า 15,000 15,000หรือ 20,000เนี่ยเพราะว่ามันใกล้สถานีแล้วก็ใกล้เซ็นทรัลนะคะ นี่เขาจอดแค่ ไม่ถึง2 นาทีนะคะทุกคน คำปา คำปาก็คือว่าขึ้นมาขึ้นมาเขารอ บางโชเฟอร์ก็ดีนะคะทุกคน บางโชเฟอร์เขาก็ไม่รอค่ะ เสียงนกร้องให้รั่น นี่สถานีรถบัส สถานีรถไฟก็อยู่ข้างบนนะคะทุกคน ธรรมดานี่วันธรรมดานี่วิ่งทุก 9 นาทีหรือไงนี่แหละ ไม่ค่อยได้นั่งรถไฟนานแล้วค่ะทุกคน พี่น้องเอาผักเสียนบ่เบิ่งค่ะ มีแต่ยอดใหญ่ๆงามๆนี่เบิ่งมีแต่ต้นใหญ่ๆป๊าดงามหลายค่ะพี่น้อง หลายได้นี่นี่พอเลยพอดองเลยค่ะพี่น้อง นี่ รับรองว่าหมาบ่ได้เข้าไปข้างในเด้อค่ะ มันอยู่ข้างใน นอกจากว่าคนไปเที่ยวกลางคืนมาเขาจะหย่อน <laughs> จะเดะไอ้จู่เข้าไป เนาะเออ มีสิทธิ์ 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 แต่ว่าถ้าหมาไม่ขี้หรอก ไม่เยี่ยวหรอก นี่พี่น้องเบิ่งค่ะ นี่ เป็นดงเป็นดานอยู่ค่ะพี่น้อง นี่ มีแต่ต้นยังงามๆป๊าดบัดสิพ้อแล้วมาพ้ออยู่เอกข้างบ้านนี่เนาะค่ะ ดอกผักกุ่มก็ให้เหลืองเลยนะคะทุกคน สวยงาม นี่เห็นไหม เมื่อกี้เพิ่งไปนะคะ รถไฟนี่ก็มาอีกแล้ว นี่ ดอกผักกุ่ม ดอกผักกุ้ม งามเนาะ สวยนะคะดูรถไฟ อันนี้วิ่งเข้าเมืองนะคะ อันนี้วิ่งเข้าเมือง อันนี้ทุ่มกว่านะคะทุกคน ทุ่มกว่า ตึกรามบ้านช่อง ห้องหอ ใครว่าอยู่เมืองนอกไม่มีความสุขมีนะ มีสุขมั่งทุกข์มั่งปนกันไปแหละ เหมือนอยู่บ้านเราแหละ อยู่บ้านเราก็สุขมั่งทุกข์มั่งปนกันไป แล้วแต่คนจะคิดแบบไหนเนาะค่ะ หาขวด โอ้บ่มี สะเดาออกยังสะเดาออกยัง โอ้ย สะเดายังบ่ทันปงพี่น้อง กำลังสิปงเด้อค่ะนี่ เห็นบ่ กำลังสิปง เพิ่นเด็ดไปกินกันดีเด้ต้นนี้ พี่ไทยเด็ดไปกินดีดี เพิ่นสิฮู้ ออกแตกใบนี่เพิ่นฮู้เลยค่ะ รถส่งพิซซ่า นี่ก็ชมดอกไม้ข้างทางนะคะ ยังไปหาเพื่อนไม่หมดเลยนะ ยังไปเที่ยวบ้านเพื่อนไม่หมดเลย อันนี้ต้นปลอมนะคะ ปลอม หรือว่าลูกพุน เอ้ย ใช่ไหม ลูกพุน ลูกอะไรเนาะ เนี่ยต้นนี้อร่อยค่ะ ลูกสีดำๆไหม ลูกอะไรอ่ะ โอ้ยจำซื้อบ่ได้ละพี่น้อง เนี่ย ดอกก็ดกอยู่นะวันปีนี้นะ ดกมาก ดอกสวย ผักเสียนพี่น้อง ต้นงามๆ <laughs> นี่นะคะ นี่ตึกสร้างใหม่นะคะทุกคน เป็นหมอเป็นคอนทัวร์เป็นไอ้นี่ นี่สร้างใหม่ เพิ่งเสร็จนะคะเนี่ย นี่ตรงนั้นทุบอีกแล้วค่ะ เมื่อก่อนนี่เป็นโรงเรียนเนาะ แต่ตอนนี้ ก็เปลี่ยนเป็นอย่างอื่นหมดแล้วค่ะ พรุย นกอีพรุย เอาหนมไหม เอาหนมไหม ฮะ เอาหนมไหมเธอ <laughs> ทางไหนมีหิมะก็สู้ๆเด้อ ทางนี้ก็ คิดว่าไม่ตกละอาทิตย์หน้านี่ร้อน 20 องศาค่ะทุกคน ร้อน 20 องศานะคะ โอ้ย แค่งามดอกชิลี่ เชอรี่ไม่ใช่ชิลี่เชอรี่เชอรี่ดอกเชอรี่ค่ะ ดอกนี้สวยไหมคะทุกคน
Я говорю, Ира, говорю, Оксана заплатила раніше.
ดูค่ะ
Говорю, їй потім 2 місяці присилали, що вона не платила.
สวยมากเลย
Вони не знайшли ту фактуру, бо що вона заплатила на день раніше.
ฟังเข้าใจไหมคะทุกคน สวยสวยสวย สวยมากเลย ดอกหญ้านะคะ ดอกต้นไม้ ดอกต้นไม้ ไม่ใช่ดอกหญ้าค่ะ ดอกต้นไม้ ข่อยฟังบ่ฮู้เรื่องดอก จักว่าเว้าหยังดอก ปะลุปะเล่งปะลงปะลัง ทิวลิป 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 สวยมาก เนาะค่ะ สวยมากค่ะทุกคน ไปค่ะ เบิ่งค่ะพี่น้อง ข่อยเก็บมาพอแล้วมื้อนี้ เบิ่งค่ะ รับงามๆ ผักเสี้ยนเด้อค่ะพี่น้อง ดอกไม้ก็สวยสีเหลือง คุณ เรียกว่าเสียงอยู่ไส พู้นพี่น้องเห็นบ่ ดำๆ ทั้งหลังคาพุ้นค่ะ เป็นฝูงเลย ห่านเด้อค่ะนั่น เป็นฝูงเลยค่ะ ไปลงสนามแน่นอนเลยค่ะ ไปลงสนามฟุตบอล เบิ่งค่ะ ป๊าด มาหลายแท้ เป็นสาย โอ้โห แม่เจ้า หลายคักพี่น้อง นี่เรามาจบคลิปกับดอกทิวลิปสวยๆ นะคะทุกคน แสงตะวันส่อง โอ้ย เงาไผคืองามแท้ <laughs> ว่าซั่น โอ้ยเนาะ ดอกทิวลิปสวยมากเลยทุกคน โดนแดด ดูค่ะ มีน้อยตรงนี้แต่สวยนะคะ จะบอกให้ ดูค่ะ สวยสวย ถึงมีน้อยก็สวยนะคะ เงาข่อยคืองามแท้พี่น้อง <laughs> เพราะว่าหมา <laughs> ขี้ใครยกหางให้ ค่อยนี่แหละยกให้ตัวเอง ดูค่ะ สวยไหมคะทุกคน เดี๋ยวขอถ่ายรูปหน่อย แฟบ สวยงามมากๆ เลย นี่เขาก็ตัดหญ้ารอบนอกนะคะทุกคน เห็นไหมคะ เขาตัดหญ้ารอบนอก สวยงามค่ะ พุ่นอยู่ได้ อยู่กับดอกไม้นี่ข่อยอยู่ได้เบิดมื้อพี่น้อง ข่อยมักดอกไม้ โอเคค่ะพี่ๆเพื่อนๆ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ Thank you to everyone for watching my clip video. Thank you so much and see you next video. อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ พี่ๆเพื่อนๆสวัสดีค่ะ